เป็นไงบ้างครับช่างช่างเป็นไงบ้างครับ ตรวจสภาพรถโอ้เป็นไงบ้างครับผมดูด้วยครับช่าง อ๋อ ท่อไอพ่นมันไม่มีใช่ไหมช่างอ๋อ นี่เป็นรถสมัยใหม่ครับช่างเขาไม่ใช้
ระเบิดเก็บนะ ระเบิดด้วย
น้ำมันกันแล้วครับเขาใช้
ระเบิด
เออ
ไฟฟ้าครับรถคันนี้ไม่มีท่อแล้วครับ
ออกออกก่อน
โอ้ยสไน
เนี่ยเอ้ยแม่ง
เดี๋ยวตามผมมาเดี๋ยวผมลงลงไปเคลียร์ให้
เออเก็บระเบิด
ไม่ต้องผมมีระเบิด
<laughs> มีระเบิด ได้เลย
ปาใส่พี่อ่ะ
ก็ก็แย่ละ ยังไม่ได้ฟาร์มของเลยนะเนี่ย เดี๋ยวลงไปส่ง
แค่กูยังไม่ได้ ไม่ทันทำอะไรเลยพวกเอง เองเจอดัก แฝงกับแฝงเนี่ย
เอ้ย โอ้ตายแล้วพี่
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
แขนขาออก
อุ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยดีแม่งไม่ใช่ระเบิดแม่งเป็นระเบิดแม่ง
เองไปเหยียบมาทำไม
พี่ ถ้าถ้ามันเป็น เหี้ยเหี้ย ถ้ามันเป็นระเบิดตู้แล้วผมตายครั้งแรกเลยอ่ะ
ขอโทษ
ระเบิดไปก่อน
เคลียร์ระเบิดก่อน
ยัง ทาง นี่ นี่
มีไหม
ไม่รู้กำลังตวมตวมเตรียมเตรียม เฮ้ยผมว่าผมล้มเนี่ยผมล้มบันไดอ่ะ
เกี่ยวตายไอ้เหี้ยเอ้ย
เชียละ โอ้วิ่งแล้วไม่อยู่แล้ว โอ้ย
ข้างในมีเหรอ
เฮ้ยมันรอดว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เป็ดน่าดู
ลงลง หนีหนีหนีมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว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 
เฮ้ย
จำเดินก็
ไอ้เหี้ย
บอกว่าหนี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 
ไม่ไม่มีปืนกลในมือมีแต่สไน
ไอ้เหี้ยผมไปยิงเพื่อนมันตาย
ไอ้เหี้ยแล้วใครแม่งดักในท่อไอ้เหี้ยขนาดของพี่กลางมันยังสู้ไม่ไหวอ่ะ
มันยังรอดเลยแค่ได้ตัว
โอ้โหแม่งปลาแม่ง
แกไม่ได้
สาปนกิจให้ด้วยโคตรเหี้ยเลย แม่งเอ้ย
พี่
เพราะว่าไอ้ตัวโลก มึง
ยิงไม่
ไอ้
เข้า
เข้า
ที่ดักท่อ
มัน โลก
ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า โอ้ยิงเข้ายิงเข้า
โซโล่มันแน่จะเข้ามาก่อน
อุ้ย
มันจะไปยิงมันทำไมลูก
คุณพี่กามยังเอามีดไหว
เอ้า ผมออกแล้วผมก็เลยยิงยิงมันให้ไงพอยิงแม่งมันก็ซัดผมเลย
อ๋อ
ใช่มันก็ต้องเห็นผมอยู่แล้วเพราะผมอยู่จุดออกเลย
ไอ้ไอ้เมื่อกี้เนี่ย
เออแล้วเสียกประเด็นมันใช้กระสุนเอชพี
เมื่อกี้นี้เห็นพี่ยิงกันไปอยู่ผมเอา
ไงกระสุนแม่งโคตรแรงอ่ะ
ผม
ไอ้เหี้ย ใช้กระสุน
ผมผมควัก
เอชพี อ่ะ
เอ๊ะ
โมซิงยิงแต่โมซิงมันไม่มีกระสุน
ไอ้เหี้ยดูข้าวเป้าเขาไอ้ไอ้เพื่อนมันอะถือปืนพกวิ่งชาร์จผมเลย
ได้
แล้วผมตะโกนยาแล้วก็ลาดใส่หัวเลย
ออก ไม่ใช่ โซโล่ โซโล่
อะไร
เองแน่จะเข้ามาได้เองเข้ามาแรกมันก็ออกแล้วเนี่ยดักมันมันเข้ามามันไม่รู้หรอก
ไม่ ไอ้เพื่อนเพื่อนมันอ่ะวิ่งมาจากฆ่ามาฆ่าผมตอนแรกอ่ะผมยิงเพื่อนมันมันรู้อยู่แล้วว่ามีผม เพราะผมฆ่าเพื่อนมันเข้าใจไหม
แต่แต่เพื่อนไอ้ตัวนั้นมัน ลูกนี้เราน่าจะมาเช้าเนี่ยปล่อยให้มันลงท่อไปอ่ะ มันจะโดนคงดังๆดักเลย
<laughs> ให้มันไปลงวัดพื้นก่อนเราใช่ไหม
ไอ้นี่เอาเจ๊ไอ้ตากี้ผมควรจะตายแต่มันชักกระสุนต่อหน้าผมอ่ะ มันยิงผมเลยแต่ว่ากระสุนมันเหมือนบุกอ่ะ
มันเหมือนหลงพี่ไงยิงเขาอ่ะแต่ไม่ใช่กระสุน
เฮ้ยอย่าพูดนะหลวงพี่มันได้เกิด
ไม่ใช่กระสุน ไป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 
แป๊บนึงหลวงพี่แป๊บนึง ขายของก่อนขายของก่อน
อย่าพูด เมื่อกี้ผมอ้ารอแล้วว่ากะว่าจะต้องตายอ่ะอ้ารอแล้ว แต่ไม่ตายตายตัวนี้มันวิ่งมาหาพี่
ใช่ผมบอกว่ามันมามันมามันมาคุณไม่ฟังอ่ะ เฮียเหลืออีกนิดเดียวผมก็จะออกแล้วอ่ะ
ผม
เฮียเอ้ย
เด็กเด็กมันมันแล้วอะ
เสียกยิงผมตายก่อนละโคตรเฮียเลย ไอ้ขนมไหว้พระจันทร์ผมหมดแล้วเหรอวะ โอ
เด็กแล้วอะเด็ก้มันแขนขาขาดหมดแล้วอะ
ขนมไหว้พระจันทร์หมดซะแล
ไอ้เหี้ยมั้น
ว
ที่แต่ไอ้เหี้ยไม่มันฆ่าคนได้อีกคนเนี่ย